เปิดบอลเต้นบอลนี้เต็งดอง สิญวนสิคาคินสิเนี่ยเดียบางที่ดินใกล้เดียเขาตาตาเด้อ คานี่เฮาสิง่ายนัวเฮา ยาวางแบบตาเนี่ยตะคัก เสือพตูบดิสลีโอ้ยฟ้าก็เป็นใจโย กลางพตูบสลีค่ะพี่น้อง คุยสลี สลีนะอันตรายสลีเนาะ แต่แผนกคดีแตงมอคักแตงนี้คือภูมิแมงคักภูมิ คือแตงอมคักแตง อีแต่ อีแต่ให้ยี่จิมีฮักก้อยมันพึ่ง อีดียันน่ะ เวือนติปากวืดก้อยสิ สหายกาเล็งยีเนอพี่น้อง กลางประตู หรือบอนสถานที่จัดงานดอง ปางสลาวเด้อ อำบุยสลีได้บรรยากาศคึกคึม